สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายครับ ห่างหายไปจากเวทีน่าจะประมาณสัก10 วันนะครับจริงๆก็ ไม่ได้หายไปไหนนะครับเพราะว่าทาง DSI เนี่ยเขายื่น ถอนประกันผมนะครับ ผมก็เลยต้องไปขึ้นศาลวันเว้นวันไต่สวนยังไม่จบนะครับข้อหาไม่มีอะไรมากครับข้อหาเข้าร่วมชุมนุมกับพี่น้องมวลมหาประชาชนเท่านั้นเองครับ ซึ่งผมก็ได้เรียนต่อท่านผู้พิพากษาไปว่าการเคลื่อนไหวของพวกเราเนี่ย ถูกประทับรับรองโดย คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ 2-3 ครั้งครับว่าเป็นการเคลื่อนไหวที่เป็นไปตาม กรอบรัฐธรรมนูญครับพี่น้องที่รักครับ จึงไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวอีกต่อไปนะครับ ไหนๆวันพรุ่งนี้ก็จะมีการประชุมแกนนำกปปส.ทั่วประเทศ เดี๋ยวทาง ลุงกำนันและก็ผู้ใหญ่สาธิตคงมาแจกแจงรายละเอียดความคาดหวังและก็รูปแบบการจัดงานนะครับแต่ผมคิดว่าพรุ่งนี้น่าจะเป็นการประชุมที่ นอกเหนือจากการมองไปข้างหน้าแล้วเนี่ย โดยเฉพาะที่ว่ากันว่าเดือนนี้เป็นเดือนชี้ขาดและเป็นเดือนสุดท้ายแล้วเนี่ย 4-5 เดือนที่ผ่านมา บทเรียน ชัยชนะที่เราสะสมกันมามีอะไรบ้างเนี่ยนะครับผมจะขออนุญาตใช้เวลาสั้นๆตรงนี้เนี่ย เท้าความ แล้วก็ชวนพี่น้องซึ่งบางคนอาจจะลืมไปแล้ว นะครับ วันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณสัก155 วันแล้ว ชัยชนะเราสะสมมา นับไม่ถ้วน บางคนก็พูดไปบ้างแล้ว แกนนำบางท่านก็ชี้ให้เราเห็นบ้างแล้ว ผมจะขออนุญาตทบทวน ตอกย้ำแล้วก็ชี้ให้พี่น้องเห็นว่า5 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย มีชัยชนะ10 เรื่องใหญ่ๆที่พวกเราต้องไม่ลืม เพราะว่าเป็นชัยชนะที่ได้มาจาก การต่อสู้ที่เข้มข้นและก็ยืนหยัดของพวกเรา นะครับ ชัยชนะประการที่หนึ่งผมไม่ได้จัดลำดับความสำคัญก่อนหลังแต่ผมคิดว่า10 เรื่องเป็นเรื่องใหญ่ๆแล้วผมจะไม่เอาเรื่องเล็กๆมาพูดนะครับ เรื่องแรกที่ผมคิดว่าเป็นชัยชนะที่เป็นรูปธรรมที่สุด5 เดือนของการต่อสู้ที่ยืนหยัดของพวกเรา เราสามารถล้อมคอกแช่แข็งระบอบทักษิณอยู่คามือครับพี่น้องที่รักครับ เวลาเราพูดคำว่าระบอบทักษิณอาจจะดูเป็นนามธรรม เข้าใจอาจจะไม่ตรงกัน แต่เอาง่ายๆว่าระบอบทักษิณทำงานภายใต้กลไก3กลไกสำคัญแล้ว3กลไกนี้เป็นเป็ดง่อยไปแล้ว กลไกที่1คือเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎร และข้ออ้างชนะเลือกตั้ง15ล้านเสียงไม่สามารถคุ้มครองรัฐบาลยิ่งลักษณ์และระบอบทักษิณได้อีกต่อไปครับพี่น้องที่รักครับ ก็จึงเกิดการยุบสภาขึ้น กลไกที่สองซึ่งเป็นกลไกอำนาจแล้วเป็นอำนาจปราบปรามพิเศษ ที่กลั่นแกล้งเล่นงานพวกเราทั้งบนดินใต้ดิน คือรัฐตำรวจครับพี่น้องที่รักครับวันนี้ตำรวจแตกครับพี่น้องที่รักครับรัฐตำรวจพังภาพไปคามือพวกเรา ตำรวจจำนวนมาก เกียร์ว่างเฉื่อยงาน ตำรวจหลายคนดีอกดีใจพอศาลแพ่งสั่งให้สรสห้ามใช้อำนาจตามพรกฉุกเฉินตามอำเภอใจปรากฏว่าตำรวจปราบจลาจลดีใจมากกว่าเราอีกครับพี่น้องที่รักครับ ตำรวจที่เป็นตำรวจผู้ใหญ่เป็นริ้วล้อ เติบโตมาเพราะพี่ให้ ที่ชื่อบิ๊กแจ๊สจนวันนี้เรายังจำหน้าไม่ได้แล้วว่าหลบไปอยู่ไหนใช่ไหมครับพี่น้องที่รักครับหายไปทันที ไม่กล้าออกมาให้สัมภาษณ์ ส่วนจะไปทำงานใต้ดินหรือเปล่าก็ว่ากันไปแต่ว่ารัฐตำรวจซึ่งเป็นกลไกปราบปรามเป็นเครื่องมือสำคัญของระบอบทักษิณกลายเป็นเป็ดง่อยเช่นกัน กลไกที่3ซึ่งเป็นหัวใจของระบอบทักษิณคือนโยบายประชานิยม ถูกเวทีพวกเราเปิดโปงซ้ำแล้วซ้ำเล่าถูกนักวิชาการ หรือกระทั่งปปช.ก็ชี้มูลโดยเฉพาะเรื่องจำนำข้าวชัดเจนว่าเป็นนโยบายที่ล้มเหลวและก็สร้างปัญหาคอร์รัปชันมากที่สุดครับพี่น้องที่รักครับ ชัยชนะประการที่สอง เราสามารถ หยุดร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมได้ อย่างชัดเจนครับพี่น้องที่รักครับทำให้ร่างนี้ตกจากสภาไป แล้วชัยชนะของเราชิ้นนี้ส่งผลให้ความฝันของคุณทักษิณชินวัตร ที่เคยพูดเมื่อวันเกิดเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วว่า ของขวัญที่อยากได้มากที่สุดคือการกลับประเทศไทยอย่างเท่ๆในปีที่แล้วหมดสิ้นหมดหวังไปเช่นกันครับพี่น้องที่รักครับกลายเป็นฝันสลายจนวันนี้ เท่านั้นไม่พอมีหลายคนบอกด้วยว่า โอกาสที่คุณทักษิณจะได้กลับประเทศไทยอย่างเท่ๆแทบจะเป็นฝันสลายไปเรียบร้อยโรงเรียนชินวัตรครับพี่น้องที่รักครับ ชัยชนะประการที่3เราสามารถหยุดร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะร่างแก้ไขที่มาสว ที่ให้สวมาจากการเลือกตั้งทั้งหมด ซึ่งแน่นอนว่าจะเกิดสภาผัวเมียและเกิดการผูกขาดทางอำนาจ และก็ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญในประเด็นมาตรา 190 นะครับที่การทำสนธิสัญญากับต่างประเทศที่กระทบกับเขตของรัฐและความมั่นคงเนี่ยต้องปรึกษารัฐสภา แต่ว่าพรรคเพื่อไทยตัดประเด็นนี้ออก ไม่ต้องถามสภาไม่ต้องถามประชาชนอยากลงนามกับประเทศไหนใส่วาระซ่อนเร้นของตระกูลชินวัตรเข้าไปศาลรัฐธรรมนูญชี้ว่า เป็นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ขัดรัฐธรรมนูญครับพี่น้องที่รักครับ เท่านั้นไม่พอครับมี after shock ก็มีคนเอาคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญไปร้องต่อปปช.ให้ดำเนินคดีอาญาปปช.รับลูกชี้มูลความผิดทั้งนิคมไวยรัชพานิชและสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์เรียบร้อยโรงเรียนชินวัตรครับพี่น้องที่รักครับ หยุดปฏิบัติหน้าที่ของประธานนิคมเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ก็คือคดีนี้จะพาท่านติดคุกในวัย 70 ครับพี่น้องที่รักครับ เพราะมันจะไปต่อที่ศาลคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองไม่ได้หยุดอยู่แค่สวจะโหวตเพื่อให้พ้นจากตำแหน่งหรือไม่ไม่ใช่ประเด็นประเด็นใหญ่คือทั้งสองคนมีสิทธิ์ติดคุกครับพี่น้องที่รักครับ ชัยชนะประการที่ 4 เวทีของมวลมหาประชาชนสามารถเปิดโปง นโยบายที่ฉ้อฉล หรือที่เรียกกันว่านโยบายประชานิยมได้อย่างหมดจดล่อนจ้อนไม่ว่าจะเป็นจำนำข้าวเงินกู้ 2.2 ล้านล้านบาท เงินกู้เรื่องน้ำ 3.5 แสนล้านบาท ไปต่อไม่ได้ครับพี่น้องที่รักครับศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าขัดรัฐธรรมนูญ พระราชกำหนดที่เคยออกก่อนหน้านี้ได้เงินกู้ 3.5 แสนล้านไปบริหารจัดการน้ำไปติดที่ศาลปกครองศาลปกครองท่านชี้ว่า ไม่ชอบด้วยกฎหมายรัฐธรรมนูญไล่กลับไปรับฟังความคิดเห็นและทำประชาพิจารณ์ขอฟังความเห็นพี่น้องประชาชนครับ ทั้งสองโครงการไปไม่ได้เรื่องน้ำก็หยุดอยู่กับที่ 2.2 ล้านจบ 2.2 ล้านจบไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่มีรถไฟความเร็วสูงคนละเรื่องกันเราสามารถทำได้ในกระบวนการจัดทำงบประมาณปกติแต่วิธีที่เราค้านเพราะพรบฉบับนี้เปิดช่องให้มีการระดมทุนหรือจัดทำงบประมาณแบบพิเศษซึ่งยากต่อการตรวจสอบนั่นเองนะครับ ชัยชนะประการที่ 5 การต่อสู้ของพวกเราเนี่ย สามารถปลุกความห้าวหาญของมวลมหาประชาชนผู้รักชาติซึ่งกระจัดกระจายกันตลอด 2-3 ปีที่ผ่านมารวมกันเป็นหนึ่งเดียวภายใต้การนำของกำนันสุเทพเทือกสุบรรณและแกนนำกปปส.ครับพี่น้องที่รักครับปรบมือให้ดังๆทั้งพวกเราและแกนนำทุกท่านครับ เราอึดอัดเราตกอยู่ในอาณาจักรแห่งความหวาดกลัวมาตลอด 2-3 ปีในรัฐบาลยิ่งลักษณ์ ที่มาพร้อมกับทักษิณคิดยิ่งลักษณ์ทำเลือกยิ่งลักษณ์ได้ทักษิณเราอึดอัดกับอาการกลางของคนเสื้อแดงผู้สนับสนุนรัฐบาลแต่วันนี้ พี่น้องชาวนาหรือกลุ่มเกษตรกรผู้ใช้แรงงาน แม้นไม่มาชุมนุมกับพวกเราแขวนนกหวีดเรียกร้องความเป็นธรรมทุกหนแห่งทั่วขอบเขตอาณาจักรครับพี่น้องที่รักครับ ทำให้ทุกคนกล้าไม่กลัวอีกต่อไป นะครับชัยชนะประการที่6เรื่องนี้ก็เรื่องใหญ่ เรื่องปฏิรูปประเทศไทยการผลักดันของพวกเราทำให้การปฏิรูปประเทศไทยกลายเป็นวาระแห่งชาติไปเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องที่รักครับปรบมือดังๆให้พวกเราครับพี่น้องที่รักครับ เดิมทีการปฏิรูปประเทศไทย ยิ่งลักษณ์ขอเป็นเจ้าภาพ เชิญคุณบรรหารไปเป็นประธานผมเพิ่งทราบมา จากผู้ใหญ่ท่านหนึ่งในที่ประชุม ประชุมวันแรกไม่มีวาระอะไรครับ แล้วคุณบรรหารนี่เสนอตัวเป็นประธานปฏิรูปด้วยครับ จากนั้นมากรรมการหลายท่านก็เริ่มทยอยลาออกและกรรมการปฏิรูปชุดคุณยิ่งลักษณ์ก็จบเหไปพร้อมๆกับการยุบสภาครับพี่น้องที่รักครับ แล้วกระแสปฏิรูปประเทศไทยเมื่อเป็นวาระแห่งชาติทำให้ภาคส่วนต่างๆเข้าร่วมเคลื่อนไหว มานำเสนอต่อพวกเราอย่างคับคั่งชาวไร่ชาวนาพี่น้องต่างจังหวัดผู้ใช้แรงงานนิสิตนักศึกษาเครือข่ายหมอนะครับ ต่างขยันขันแข็งไปทำกันบ้านและก็ทำข้อเสนอปฏิรูปนี้ มาร่วมกับพวกเรานะครับและกระแสปฏิรูปก็เป็นกระแสที่ทุกฝ่ายเห็นด้วยแม้แต่คนเสื้อแดงก็พยายามจะพูดเรื่องปฏิรูปประเทศไทยแต่โชคร้ายครับปฏิรูปประเทศไทยเขาคิดได้แค่ทำอย่างไรให้ระบอบทักษิณมีอายุมั่นขวัญยืนเท่านั้นเองครับพี่น้องที่รักครับ ไปต่อไม่ได้ ชัยชนะประการที่7นี่ก็สำคัญเช่นกัน เราสามารถที่จะ พิสูจน์ให้โลกเห็นว่าการต่อสู้ของมวลมหาประชาชนถือแนวทางสันติอหิงสาอย่างเข้มข้นครับพี่น้องที่รักครับเราปฏิเสธความรุนแรงทุกรูปแบบ เรามีโอกาส มี จังหวะหลายครั้งหลายคราด้วยกันที่จะแสดงสัญญานุภาพ ที่อาจจะมินเมต่อการก่อความรุนแรงที่อาจจะมีเป้าหมายโดยชอบหรือไม่ก็ตามแต่เมื่อเป็นวิธีการที่เกิดจากความรุนแรงมวลมหาประชาชนไม่ทำครับพี่น้องที่รักครับปรบมือดังๆให้พวกเราครับสันติอหิงสา ชัยชนะประการที่ 8 การเคลื่อนไหวของมวลมหาประชาชน 155 วันที่ผ่านมา ได้ เป็นประวัติศาสตร์ ที่ถูกบันทึกเรียบร้อยแล้วว่าสามารถระดมพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศได้มากมายที่สุดตั้งแต่มีการเคลื่อนไหวของภาคประชาชนมาเมื่อเทียบกับเหตุการณ์ 14 ตุลา 16 ด้วยซ้ำไปครับพี่น้องที่รักครับ ภาพเหตุการณ์การเคลื่อนไหวการเป่านกหวีดหลายครั้งผมว่าเป็นประจักษ์พยานที่เพียงพอแล้วว่า เราสามารถสร้างประวัติศาสตร์ เราไม่ได้บอกว่าเราไปลบสถิติหรือลบประวัติศาสตร์ 14 ตุลา ประวัติศาสตร์ 14 ตุลาก็มีคุณค่าเฉพาะ เป็นประวัติศาสตร์ของมวลมหาประชาชนเช่นกัน แต่รอบนี้เราสามารถระดมพี่น้องประชาชนอย่างกว้างใหญ่ไพศาลมีคนหนุ่มสาว เยาวชนเข้าร่วมการต่อสู้มากมายพอๆกับเหตุการณ์ 14 ตุลา 16 ด้วยซ้ำไปครับพี่น้องที่รักครับ ปรบมือให้เยาวชนหนุ่มสาวลูกหลานเราหน่อยนะครับ ชัยชนะประการที่ 9 นี่ก็สำคัญ การเคลื่อนไหวด้วยเหตุด้วยผล ด้วยข้อมูลที่เป็นจริง ด้วยความเสียสละ และก็ปลายทางที่หนักแน่นว่าเราไม่ได้สู้เพื่อตัวเอง ทำให้คนเสื้อแดงเริ่มตาสว่างโดยเฉพาะการเปิดโปงนโยบายจำนำข้าวชาวนาหลายคนพูดกับพวกเราว่าพอกันทีประชานิยมและก็ความปลิ้นปล้อนของระบอบทักษิณครับพี่น้องที่รักครับ เราอาจจะไม่ได้เห็นเป็นขบวนการเป็นรูปธรรมใหญ่โต แต่ผมเชื่อว่าพี่น้องหลายคนคงได้ยิน เสียงบ่นเสียงตัดพ้อจากคนที่เคยเลือกรัฐบาลชุดนี้ว่า เขาพอแล้ว เขาไม่เชื่ออีกต่อไป ฉะนั้นผมเชื่อว่า ชาวไร่ชาวนาคนส่วนใหญ่ของประเทศคนข้างล่างคนยากคนจนเนี่ย ที่เคย เป็นเครื่องมือทางการเมืองของระบอบทักษิณเนี่ย วันนี้เปลี่ยนไปเยอะมากครับเพราะข้อมูลข่าวสารตลอด 5 เดือนที่พวกเราถ่ายเทสู่พวกเขาปรบมือดังๆให้กับพวกเราและวิทยากรบนเวทีทุกท่านครับ ชัยชนะ ประการที่ 10 เท่าที่ผมนึกได้ นี่สำคัญ สำคัญที่สุด สำคัญที่สุดหมายความว่า ถ้าไทยชนะครั้งนี้ ไม่สามารถทำให้ชัยชนะข้อที่ 10 จบเกมได้ ปิดเกมได้ 8-9 ข้อที่ผมว่ามา อาจจะเป็นเรื่องน่าเสียดายด้วยซ้ำไป ฉะนั้น ข้อ 10 คือความพยายามของมวลมหาประชาชนบางคนใช้คำว่าประชาภิวัตน์ บางคนใช้คำว่าปฏิวัติประชาชนก็แล้วแต่ แต่หัวใจของมันก็คือว่าเราพยายามทำให้มาตรา 3 ในรัฐธรรมนูญ อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนเป็นรูปธรรมไม่ใช่นามธรรมอีกต่อไปครับพี่น้องที่รักครับปรบมือดังๆให้พวกเราทุกคนครับ รัฐธรรมนูญ 18 ฉบับ ทุกฉบับ เขียนตรงกันหมด อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนแม้บางฉบับอาจจะใช้คำว่ามาจากปวงชนก็ตาม แต่มาตรานี้ คนไม่ค่อยให้ความสำคัญมันเป็นเหมือนคำขวัญเป็นนามธรรม แต่การต่อสู้พวกเราได้แปรยติมาตรา 3ด้วยเท้าด้วยหยาดเหงื่อด้วยชีวิตเลือดเนื้อวีรชนคนบาดเจ็บหลายสิบหลายร้อยคนเนี่ยทำให้มาตรา 3อธิปไตยเป็นของปวงชนมีความหมายมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นรูปธรรมขึ้นมาทันทีครับพี่น้องที่รักครับ ฉะนั้น 10 ข้อ หน้าสุดท้ายของประวัติศาสตร์ครั้งนี้จึงอยู่ที่ข้อ 10 เราจะต้องร่วมกันทำข้อ 10 ให้เป็นจริง วันนี้ อย่าว่าแต่พวกเราละครับ ที่บอกว่า จะต้องจบภายในเดือนนี้ คนที่เขาเชื่อว่าจบ แล้วจบแน่นอน จบหลังสงกรานต์หรือก่อนสงกรานต์ไม่ทราบแต่จบแน่ๆกลับเป็นพรรคเพื่อไทยและนปช.เชื่อว่ารัฐบาลของพวกเขาจบเฮเดือนนี้แน่นอนครับพี่น้องที่รักครับ ถ้าพี่น้องจำได้ ย้อนไปเมื่อเดือนที่แล้วสัปดาห์ที่แล้ว เขายังบอกยังท้าทายอยู่เลยว่าเดี๋ยวเหนื่อยเดี๋ยวก็กลับบ้าน เดี๋ยวแกนนำเดี๋ยวกำนันก็ลาเดี๋ยวก็กลับบ้านเดี๋ยวก็ถูกจับถูกดำเนินคดี แต่วันนี้ซุ้มเสียงเปลี่ยนไป นักวิชาการเสื้อแดง ออกมาพูดเองครับว่า รัฐบาลยิ่งลักษณ์จบเดือนนี้จบเฮแน่นอนแกนนำนปช.ก็ยอมรับแล้วครับว่าเดือนนี้จบแน่นอน ฉะนั้น การเคลื่อนไหวของนปช.พรุ่งนี้จึงมีนัยสำคัญ เขาก็คง ผูกเรื่อง สร้างเงื่อนไขเพื่อที่จะไม่รับคำวินิจฉัยของปปช.และก็ศาลรัฐธรรมนูญซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าทั้งศาลรัฐธรรมนูญที่จะวินิจฉัยสถานภาพของรัฐบาลรวมทั้งปปช.ที่จะชี้มูลคุณยิ่งลักษณ์เวลาอาจจะใกล้เคียงไล่เลี่ยกันไปปลายเดือนนี้ค่อนข้างแน่นอนครับพี่น้องที่รักครับ อย่างปปชนี่ชัดเจน คุณยิ่งลักษณ์ไปที่ปปชยื่นพยานไป11ปากปปชตัดไป8ปากเหลือแค่3ปากครับพี่น้องที่รักครับและต้องให้การภายในวันที่9ถึง11นี้เท่านั้นครับพี่น้องที่รักครับ ฉะนั้นตั้งแต่วันที่12เป็นต้นไปปปชมีสิทธิ์โดยชอบที่จะชี้มูลคุณยิ่งลักษณ์ได้ตลอดเวลาครับพี่น้องที่รักครับ ศาลรัฐธรรมนูญก็ชัดเจน ว่าให้ทางรัฐบาล ส่งคำชี้แจงไปที่ศาลรัฐธรรมนูญภายใน15วันซึ่งยื่นไปแล้วตั้งแต่วันที่2ฉะนั้นวันสุดท้ายคือ17หลัง17ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญสามารถขึ้นนั่งบัลลังก์และอ่านคำวินิจฉัยได้ตลอดเวลาเช่นกันครับพี่น้องที่รักครับ เมื่อเป็นเช่นนี้ ก็ไม่แปลกใจที่ฝักฝ่ายเสื้อแดง เป็นคนพูดเองว่ารัฐบาลที่เขาเลือกมากับมือจบแน่เดือนนี้ว่าพรุ่งนี้เขาไม่ยอมจบ แต่ไม่เป็นไรครับพี่น้องที่รักครับ เพราะ ประเด็นสำคัญพี่น้องต้องหนักแน่นว่าเราไม่ได้สู้กับคนเสื้อแดง แล้วเราจะไม่มีทางสู้กับคนเสื้อแดง แต่เรากำลังสู้กับคนที่พยายามทำตัวเป็นเจ้าชีวิตของคนเสื้อแดงแล้วใช้เงินปั่นหัวคนเสื้อแดงเหมือนจิ้งหรีดใช่ไหมครับพี่น้องที่รักครับ เราสู้กับทักษิณชินวัตร แกนนำนปชไม่ต้องมาท้าตีท้าต่อยพวกเราเดี๋ยวเขาก็ร้องถอนประกันเดี๋ยวก็ต้องไปขึ้นลงขึ้นศาลไปสู้กับศาลดีกว่าครับไปพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจตัวเองดีกว่าอย่าหนีเหมือนนายใหญ่แล้วกันครับพี่น้องที่รักครับ ทั้งหมดนี้ ผมก็หวังว่าบรรดาแกนนำที่จะมาร่วมประชุมพรุ่งนี้ ท่านอาจจะเห็นว่ามีชัยชนะอีกหลายข้อที่ผมไม่ได้พูดถึงก็ลองเสนอกันมาดูและพรุ่งนี้กระดานของการพูดคุย สำคัญมาก แล้วตอนเย็นคงมีการสรุปรายงานพี่น้องว่าเรามีเรื่องใหญ่ๆที่ตกลงกันได้กี่เรื่อง มีกิจกรรมไหนบ้างที่เราทำได้เลยในวันถัดไป หรือเรื่องไหนที่รอการตัดสินใจของกรรมการและแกนนำก็ว่ากัน เพียงแต่ว่าทั้งหมดนี้กระดานการต่อสู้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปโจทย์เปลี่ยนครับ เพราะว่าเป็นโค้งสุดท้ายที่เราต้องปิดเกมด้วยตัวเราเองและโอกาสมาถึงแน่นอนอย่างช้าที่สุดปลายเดือนเมษายนครับพี่น้องที่รักครับ เอาละครับ พรุ่งนี้คงมีโอกาส ได้พบปะพี่น้องอีกทราบมาว่าแกนนำหลายท่านเริ่มเข้ามาแล้วนะครับส่วนใหญ่จะถึงตอนเช้า ก็อยากให้พวกเราปรบมือให้กำลังใจและต้อนรับแกนนำต่างจังหวัดหลายจังหวัดเกือบทุกจังหวัดเห็นผู้ใหญ่สาธิตบอกนะครับและก็มาจากต่างประเทศด้วยอันนี้น่าสนใจมากนะครับเดี๋ยวมีข้อตกลงมีข้อสรุป นะครับคณะกรรมการจัดงานคงได้รายงานให้พี่น้องอีกครั้งหนึ่งวันนี้พบปะพี่น้องแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณ